อ๋อดีครับ โอ้โอ้ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ในทีวี
ครับ
หล่อกว่าในทีวี
ขอเรียนเชิญตรงนี้ก่อน
โอ้ครับครับ
พี่พูดเลยเรามีความในใจคือ
ครับ
วันนี้
ตอนนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง
ถือว่ากลุ่ม
คือตอนนี้ฮะ เราเป็นตัวแทนของภาคสังคมภาคประชาชน นะครับที่มาให้กำลังใจผอ.ชัยวัฒน์ ยังมีประชาชนอีกจำนวนมหาศาลมากเลยอ่ะที่เขาฝากส่งกำลังใจผ่านพวกเรามาให้ผอ.นะครับ
ครับ
อย่าคิดว่าโอ้ยมากันแค่นี้ไม่ใช่นะฮะ ยังมีพลังที่ไม่เงียบแล้วอ่ะที่เขามาไม่ได้อย่างเงี้ยเขาส่งผ่านพวกเรามากำลังใจนะฮะเนี่ยอย่างพี่คนนี้พี่น้อยนะครับ เขาบอกว่าฝากพระมาให้
โอ้โห
มาให้กำลังใจผอ.ด้วยครับพี่น้อยผมส่งผ่านพระนะพระที่แบบว่าทุกคนแบบว่า
โอ้ โอ้
ให้กำลังใจนะครับ
ขนลุกเลย
ค่ะขอบคุณมาก
คือผอ.จะต้อง ยืนหยัดในหน้าที่ของตัวเองอ่ะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ให้อย่างดีเยี่ยมจนเกษียณนะครับ
เข้มแข็ง ประชาชนเป็นกำแพง
เดี๋ยวพี่อ่าพี่นิมิตนี่มาจากลพบุรีครับมาจากอยุธยา
ครับผม กลุ่มอนุรักษ์ความเป็นไทยกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและธรรมชาตินะครับก็มาให้กำลังใจคุณชัยวัฒน์นะครับว่า
จำได้ไหมเนี่ย
ท่านเป็นข้าราชการที่
อาจจะจำไม่ได้หรอก
ที่ทำหน้าที่ได้ดีที่สุด
เจอกันตั้งแต่ยังเป็นผู้น้อยที่
เป็นข้าราชการที่ เป็นตัวแทนของปวงชน
ลพบุรี
อ๋อ
ชาวไทยที่เราอนุรักษ์ไว้เพื่อ
เดี๋ยวก่อน
สิ่งที่เป็นสมบัติของคนไทยทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็น
ติดปาก
ในเรื่องของ
กา
ป่านะครับในเรื่องของน้ำในเรื่องของธรรมชาติ
อ๋อ
ท่านเป็นข้าราชการที่ บอกได้เลยครับว่ารับใช้แผ่นดินจริงๆวันนี้ในฐานะที่เราเป็นกลุ่มอนุรักษ์เรามาเพื่อแสดงความ ยินดีกับท่านและมาให้กำลังใจท่านเพื่อให้ท่านได้สู้ต่อกับกลุ่มที่ เอาประโยชน์กับตัวเองกลุ่มที่แสวงหาประโยชน์เพื่อไม่รักษาไว้ให้กับลูกหลานและเยาวชนคนรุ่นหลังเพราะนั้นท่านเปรียบเสมือนว่าคุณท่านได้รักษาไว้เพื่อให้ลูกหลานของปวงชนชาวไทยมีผืนดินนะครับให้เป็นที่ เหมือนกับเป็นเป็นป่าสงวนเป็นป่าที่รักษาไว้ให้กับ สิ่งแวดล้อมครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอขอเสริมอีกหนึ่งนะครับคือตอนนี้ท่านผอ.ชัยวัฒน์อ่ะ ได้จุดเทียนขึ้นมาแล้วนะครับ จุดเทียนให้เราเห็นแล้วให้เกิดแสงสว่างแล้วว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นนะฮะกับกระบวนการ อำนาจมืดที่กำลังใช้กลไกรัฐนะฮะกลไกของรัฐในการที่จะเล่นแร่แปรธาตุผืนป่าเอาไปเป็นประโยชน์ส่วนตนนะครับเพราะฉะนั้นภาคสังคมเนี่ยจะต้องเข้มแข็งนะครับสื่อมวลชนก็จะต้องเข้มแข็งด้วยช่วยกันรายงานข่าวนะฮะประชาชนก็จะต้องตาสับปะรดนะฮะตาวิเศษเห็นนะสอดส่องว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ที่ใดที่มันมีแสงสว่างอ่ะความชั่วร้ายเนี่ยมันจะทำงานไม่ได้นะครับวันใดที่แสงสว่างมันดับลงนะฮะภาคสังคมไม่สนใจสื่อมวลชนไม่สนใจเนี่ยความชั่วมันจะทำงานกันนะครับแล้วเรามารู้สึกอีกทีเนี่ย
ก็สายไปแล้ว
คือป่ามันเหี้ยนมาหมดแล้วฝากไว้ด้วยครับ
ใช่สายไปแล้ว
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
พอจะ พูดอะไรหน่อยครับกับ
ก็
เอาไม้เลยเนี่ย
ทำไมทำไมโทรโข่ง
งานนี้ก็ได้
เอาโทรโข่งไงนะ
กดตรงนี้
เอาไหนเอาไหน
นี้ครับกดตรงนี้กดตรงนั้นแหละครับพูดได้เลยครับ
กดอันนี้ นะครับก็ เอ่อ
ใกล้ใกล้ปากนิดนึงครับ ใกล้ปาก ได้เราเราต้อง โอเคครับ
นะครับก็ในฐานะเป็นตัวแทนของผู้พิทักษ์ป่านะครับ ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับก็ปลาบปลื้มแล้วก็ดีใจ ดีใจจนขนลุกนะครับเพราะว่า แรงผลักดันที่เรากำลังเดินไปข้างหน้าเนี่ย เรามีความมุ่งมั่นอยู่แล้วนะครับ ก่อนจะออกมาเนี่ย มันเหมือนพีชีพอยู่แล้ว
นะ
นะครับยอมพีชีพอยู่แล้วว่า คือผมเองเนี่ย ถ้าเราออกมา หนึ่งคน แต่ปกป้องผู้พิทักษ์ป่าของผมก่อน นะครับเพราะเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เดินในป่าเนี่ย คือไม่มี ไม่มี ไม่มีวิดีโอไม่มีภาพข่าวที่ออกมาให้เห็นว่าเขาทำงานกันขนาดไหนนะครับความยากลำบากในการที่จะไม่มีน้ำกินต้องป้องกันไฟป่าต้องนอนกลางค้างแรมภาคกลางคืนสี่ห้าคืน เจ็ดคืนสิบคืนเนี่ย เขาต้องออกจากครอบครัวจริงๆมองไปถึง การที่จะอยู่กับครอบครัวเนี่ย มันไม่ได้ความอบอุ่นกับครอบครัวได้เท่าไหร่ นะครับ ผมก็เรารู้สึกเพราะว่าเราเราทำงานการปกป้องป่ามาเราเดินลาดตระเวนเนี่ยเราก็รู้ว่าเจ้าที่เราเนี่ยลำบากมาก แต่ท้ายสุดเนี่ยเมื่อปกป้องจนป่ามันดีขึ้นมันสมบูรณ์ขึ้นเนี่ยแต่ยังมีคนที่มัน มันฉวยโอกาสนะครับเอาเอากระดาษมาแปะแปะแปะในป่าแล้วก็บอกว่าตรงนี้เป็นสปก.แล้วก็บอกว่าตรงนี้เป็นสปก.ที่ถูกต้องแล้วก็ได้มาโดยชอบซึ่ง มีขั้นตอนกระบวนการหรือว่ามีพระราชกฤษฎีกาหรือกฎกระทรวงต่างๆที่สปก.อนุญาตให้ทำได้ ผมว่ามันไม่ถูกต้องนะครับเราปกป้องด้วยชีวิตนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ย คนที่คนที่เขาออกมาทวงเนี่ยก็คือช้างป่าที่เราเห็นเนี่ยผมว่ามันศักดิ์สิทธิ์แล้วมันก็เป็นสิ่งที่มันคาดหมายไม่ได้ นะครับเพราะว่าเรื่องแบบนี้นะครับผมเชื่อว่า พวกเราปกป้องมาสุดชีวิตแล้ว แล้วก็ ดีใจนะครับที่ทั้งผู้บริหารทั้งสองกระทรวงเนี่ยออกมาตกลงกันนะครับขอให้ทำแล้วกันนะครับว่าจะไม่ขีดเขตหรือไม่ออกสปกอยู่ซ้อนทับแม้กระทั่งใกล้เคียงกับพื้นที่ป่าอนุรักษ์ถ้าท่านทำอย่างนี้ได้นะครับผมผมสบายใจแล้วก็พวกเราทุกคนที่ทำงานในหน้าที่เนี่ย จะไม่ต้องมาระแวงกับพวกเรากันเองนะครับเราปกป้องเดินป่าเดินกับภัยคุกคามไม่ว่าจะเป็นพวก กลุ่มค้าสัตว์ป่ากระบวนการค้าสัตว์ป่าหรือขบวนการค้าไม้ข้ามชาติอย่างเงี้ยเรายังมีภัยคุกคามอื่นๆอีกนะครับเราต้องทำงานในหน้าที่ตรงนี้อยู่นะครับอย่าให้เรามาต้องมาระแวงกันเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ กำลังใจที่ให้นะครับพวกผมก็ขอส่งต่อให้กับผู้พิทักษ์ป่าที่อยู่ข้างหลังนะครับพร้อมกับครอบครัวเขาอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าครอบครัวเขาเนี่ยเขาไม่ได้นอนกับกับครอบครัวเขาทุกคืนเหมือนพวกเราที่อยู่กับบ้านนะครับเขาออกจากบ้านไปเนี่ยสามคืนสี่คืนถึงจะได้กลับมาทีหนึ่งเพราะนั้นก็อยากจะให้ผู้พิทักษ์ป่าแล้วก็เจ้าที่ทุกคนนะครับที่ทำงานปกป้องป่าแม้กระทั่งนะครับ เครือข่ายนะครับที่อยู่ตามใจกรอบดูแลเรื่องไฟป่าด้วยนะครับก็ขอให้กำลังใจแล้วกันเรา เราเกิดมาครั้งเดียวตายครั้งเดียวนะครับก็สร้างอะไรที่มันเป็น คำพูดหนึ่งนะครับที่ พระบาทเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านทรงตรัสไว้ก็คือว่า ความดีนั้นทำยากนะครับถ้าช้าไปเนี่ยความชั่วมันจะมาเร็ว นะครับความชั่วก็คือเงินนี่แหละ นะครับถ้าเราทำดีก่อนนะครับไม่ให้มีเงินมาแตะต้องไม่มีเงินมาติดสินบนนะครับมันก็จะทำให้ความชั่วเนี่ยนะมันละลายไปเพราะนั้นก็เร่งทำเร่งทำความดีกันตามที่พระบาทเจ้ารัชกาลที่เก้าได้ทรงตรัสไว้กับให้พวกเราทุกคนครับ
ผอครับถึงแม้ผอจะเกษียณปีนี้แล้ว
ครับ
พวกเราก็จะให้กำลังใจท่านตลอดไปครับ
ผมผมผมเกษียณแล้วครับปีนี้ก็เหลืออีกเจ็ดเดือนนะครับเหลืออีกเจ็ดเดือน
โอ้เสียดายจังอะ
ไม่ไม่เป็นไรครับก็น้องๆยังคงอยู่มีน้องๆอีกหลายคน
แต่ต้องให้เหมือนคุณชัยวัฒน์นะ
นะครับ เขาเหมือนเหมือนครับน้องๆที่เราเป็นหน่วยพญาเสือเนี่ย ที่เรายืนยันยืนหยัดแล้วก็ต่อสู้แล้วก็ออกมา พูดเสียงดังๆได้เพราะว่าเราไม่เคยทุจริตเราไม่เคยเรียกรับเงินใครเราไม่เคยเป็นใต้เบี้ยกับไม่ว่าเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือนักการเมืองเราไม่เป็นอยู่แล้วนะครับแต่ที่สำคัญและสำคัญที่สุดในวันนี้นะครับก็ขอ ขอพูดสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่า รัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยท่านไม่เคยมากดดันผม ท่านไม่เคยมาบอกว่าเอ้ยคุณต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้นะครับท่านให้โอกาสให้เราเนี่ยแต่งตั้งหัวหน้าอุทยานโดยโดยอิสระนะครับวันนี้ ผมก็ขอประชาสัมพันธ์อีกเรื่องหนึ่งว่า จากสิ่งที่ท่านให้พวกเราได้ทำนะครับท่านรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมท่านปลัดกระทรวงและอธิบดีเนี่ยมอบอำนาจให้ผมเต็มที่ในการจัดการบริหารอุทยานแห่งชาตินะครับ เราได้ส่งคนดีเข้ามาอยู่ในพื้นที่นะครับวันนี้เราจัดเก็บเงินรายได้เนี่ย จากปีที่แล้วเนี่ยเราได้อยู่ห้าร้อยล้านวันนี้เราได้อยู่พันกว่าล้าน นะครับมันเป็นตัวชี้วัดที่ชัดเจนว่า ความซื่อสัตย์และสุจริตและโปร่งใสในความตั้งใจและมุ่งมั่นเนี่ยเรายืนยันว่าพวกเราเนี่ยมีพร้อมอยู่แล้วขอให้ผู้ผู้บริหารเนี่ย เข้าใจแล้วก็ ยืนยันมั่นใจกับพวกเราแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราในการทำงานเท่านั้นเองนะครับก็ขอขอบคุณผ่านตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ผอครับตอนนี้ขวัญและกำลังใจลูกน้องของผอและเจ้าหน้าที่เนี่ยครับดีไหมครับ
โอ้เต็มร้อยครับ
ประชาชนที่เชียร์ก็เต็มร้อยด้วยค่ะ
ผอชัยวัฒน์สู้สู้
ครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
เออครับ
มาแล้ว
ได้ฟังบทสรุปของท่านชัยวัฒน์แล้วบอกได้ครับในภาคประชาชนภาคประชาสังคมนั้น
ครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
รู้สึกภูมิใจครับว่ามีข้าราชการดีๆอย่างนี้ยังหลงเหลืออยู่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มีข้าราชการที่อยู่ภาย ใต้
ใจที่มี
โอ้ขอบคุณมากครับ
ถ้าเกิด
เบื้องพระยุคลบาทก็ยังทำงานอยู่เพื่อรับใช้ชาติ
ท่านเกษียณแล้วเนี่ยท่านจะทำใจวางวางมือเหรอ
เดี๋ยวเราจะร่วมร้อง
ศาสตร์กษัตริย์
ผม
เพลงคนดี
นะครับ
อยากอยู่บ้าน
ไม่มีวันตายกัน
ครับ
อยากทำไร่อยากอะไรไปแต่ก็
พอครับ
แล้วใครจะมาแบบเข้มแข็งแบบ
ลองได้ครับ
คนดีไม่มีวันตาย
มีครับมีครับน้องๆอยู่สู้ครับ
คนดีไม่มีวันตาย
ขอบคุณมาก
นะครับก็
อ๋อน้องๆน้องๆอยู่ครับ
เราใช้บทเพลงนี้ครับคนดีไม่มีวันตายเพื่อเป็นกำลังใจให้กับท่านชัยวัฒน์
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมถือ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมถืออย่างนี้ก็ได้ครับ
นี่เรามากันโดยไม่ได้นัดหมายเลยเนี่ยมา
มามามาลูก
โอ้ขอบคุณมากครับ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 
คนดีไม่มีวันตายเปิดดิ
ขอบคุณมากครับอ่า
อยากให้ท่านอ่าน อยากให้ท่านอ่านค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอให้กำลังใจ
ทำเพื่อใคร
อ่ะตอนนี้นะคะลูกเพจที่เราเห็นนะคะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะภาพที่เราเห็นตรงนี้นะคะก็เป็นกลุ่มคนค่ะที่รักป่านะคะมาให้กำลังใจท่านผอ.ชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรนะคะจากกรณีที่อ่าเป็นผู้พิทักษ์ป่านะคะนำทีมทีมพญาเสือนะคะอ่าเข้าไปนะคะเพื่อปกป้องป่าก็คือโดยการ มีต้องบอกว่า แรกเริ่มเนี่ยคือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีการพบนะคะว่าอ่ามีหมุดนะคะปริศนานะคะของสปก.เนี่ยเข้าไปโผล่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะจังหวัดนครราชสีมานะคะซึ่ง ต้องบอกว่าหมุดที่พบเนี่ยไม่ใช่แค่เพียงหนึ่งหรือสองหมุดเท่านั้นนะคะแต่ว่าพบหลายหมุดเลยนะคะซึ่งอันนี้แหละก็ทำให้ทางหัวหน้าชัยวัฒน์ค่ะแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่อุทยานเขาใหญ่แล้วก็ทางทีมพญาเสือแล้วก็ผนวกกับหลายหน่วยงานนะคะ ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบจุดดังกล่าวนะคะ ซึ่งเมื่อเข้าไปตรวจสอบเนี่ยก็พบว่ามีหลักหมุดปริศนานะคะของสปก.เนี่ยโผล่เข้ามาในพื้นที่อุทยานจริงๆนะคะซึ่งทั้งเรื่องนี้ทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เองเนี่ยเขาก็เลยได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงรวมถึงมีการสอบถามกลับไปยังสำนักงานนะคะการปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมาหรือสปก.โคราชนะคะที่มีการดำเนินการออกเอกสารสิทธิ์สปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง นะคะแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะคะก็เลยเป็นการนำมาซึ่งการตรวจสอบนะคะพื้นที่ลงวัดแนวเขตของกรมแผนที่ทหารนะคะรวมถึงท่านธรรมนัสพรหมเผ่าเองเนี่ยก็ลงมาดูพื้นที่ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ยังมีส่งท่านธนดลนะคะที่เป็นที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายเนี่ยลงมาดูพื้นที่ด้วยแล้วก็มีกรมแผนที่ทหารนะคะลงมาเช่นเดียวกันนะคะซึ่งก็เดี๋ยวจะได้มีการวัดหลักเขตกันนะคะแล้วก็คาดว่าน่าจะมีการนำเทคโนโลยี One Map เข้ามาใช้ด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าทางท่านอรรถพลนะคะอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะท่านก็ได้มีการลงไปดูพื้นที่ด้วยตัวเองเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ได้มีการให้แนวทางในการปฏิบัตินะคะว่าจะต้องยึดหลักในความถูกต้องนะคะก็ต้องอยู่ภายใต้หลักเกณฑ์ของกฎหมายค่ะโดยเฉพาะปัญหาที่เป็นข้อพิพาทในด้านที่ดินนะคะก็ มีหลักเกณฑ์ในการตรวจสอบในเรื่องของการสำรวจรังวัดที่ดินนะคะรวมถึงจะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ครอบครองค่ะรวมไปถึงการทำประโยชน์ในพื้นที่ค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพนักงานสอบสวนแล้วก็เจ้าหน้าที่ปปช.ค่ะที่จะต้องมีการแสวงหาข้อเท็จจริงนะคะต่างๆนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะต้องบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ได้สะเทือนไปแค่ทางหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะคะแต่ว่ายังมีไปถึงในเรื่องของกลุ่มเครือข่ายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเขาใหญ่นะคะเขาก็ได้มีการออกมารวมตัวเหมือนกันค่ะประกาศรวมพลังปกป้องผืนป่าเขาใหญ่ที่เป็นผืนป่ามรดกโลกนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางคุณพันชนะวัฒนเสถียรนะคะก็ได้มีการยื่นหนังสือค่ะต่ออ่าท่านร้อยเอกระชดนะคะก็ขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็สอบถามกลับไปยังสปก.ในเรื่องของการออกเอกสารสิทธิ์นะคะสปก.สี่ศูนย์หนึ่งด้วยนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าตอนนี้สังคมเนี่ยเขาก็มีข้อสงสัยในเรื่องดังกล่าวมากๆเลยนะคะในการออกเอกสารมาว่าเป็นการออกเอกสารมาโดยมิชอบหรือไม่นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งกำลังใจของผู้พิทักษ์ป่านะคะก็คือในวันที่มีการลงพื้นที่เนี่ยทางพลตำรวจเอกพัชรวาทนะคะท่านก็ได้มีการโฟนอินนะคะโทรศัพท์เข้ามาหานายชัยวัฒน์นะคะท่านผอ.สำนักนะคะเพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าทุกคนค่ะที่ต่อสู้แล้วก็ยืนหยัดเพื่อความถูกต้องนะคะ ซึ่งในเรื่องของสปก.เนี่ยก็ต้องมีรายงานนะคะว่าตอนนี้ทางสปก.เนี่ยเขาได้มีการเซ็นตั้งคณะกรรมการสอบสวนนะคะแล้วเราก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเรื่องนี้จะรู้ผลภายในสามสิบวันค่ะซึ่งในเรื่องนี้นะคะเราก็ทราบมาจากที่ปรึกษานะคะก็คือท่านธนดลนะคะว่ารายชื่อทั้งหมดเนี่ยมีการออกมาแล้วหกรายชื่อแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะแล้วก็มีอีกข้อมูลหนึ่งนะคะที่ระบุออกมาว่าอาจจะมีมากกว่าหกคนเป็นสิบคนเลยก็ได้นะคะซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ใหญ่มากๆนะคะเพราะว่าหมุดของสปก.เนี่ย ดันไปโผล่ในเขตอุทยานได้อย่างไรนะคะแล้วเรื่องนี้เนี่ยทำให้หลายหน่วยงานเนี่ยเขาลงมาตรวจสอบแล้วก็ลงมาดูเพื่อหาทางออกแล้วก็รวมถึงจะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปนะคะ สำหรับเจ้าหน้าที่ที่ถูกสืบสวนนะคะที่เป็นสปก.โคราชเนี่ยมีรายชื่อมาแล้วหกรายนะคะซึ่งในในเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยได้มีหนังสือที่เป็นเอกเอกสารคำสั่งนะคะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่นะคะและให้เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมสปก.เพื่อสอบข้อเท็จจริงนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็มีหนังสือที่เป็นคำสั่งลายเซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนังสือที่เป็นระเบียบทางราชการนะคะแล้วก็ เราเห็นหนังสือตัวนั้นแล้วแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะ แล้วก็ในวันนี้นะคะกลุ่มของคนรักป่านะคะเมื่อสักครู่เนี่ยก็ได้คุยได้คุยกันนะคะเขาก็บอกว่าเขาออกมาให้กำลังใจท่านผอ.ชัยวัฒน์นะคะเพราะว่าเป็นคนที่ต่อสู้แล้วก็ยืนหยัดนะคะเพื่อผู้พิทักษ์ป่าแล้วก็ป่ามาโดยตลอดชีวิตการทำงานที่เป็นข้าราชการนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้เหลือระยะเวลาอีกแค่เจ็ดเดือนค่ะท่านผอ.ชัยวัฒน์ก็จะเกษียณราชการเรียบร้อยนะคะทีนี้พอเมื่อสอบถามต่อไปว่าถ้าหากว่าท่านเกษียณราชการต่อไปแล้วเนี่ย จะมีคน เข้ามาต่อสู้เพื่อพิทักษ์ป่าอย่างเช่นท่านไหมนะคะตรงนี้นะท่านผอ.ก็ระบุว่าก็ยังมีน้องๆทีมพญาเสือนะคะที่จะเข้ามาดูแลและสานต่อเจตนารมณ์ในเรื่องของการพิทักษ์ป่าต่อไปนะคะก็ไม่ต้องห่วงนะคะ อ่ะสำหรับเรื่องการจัดสรรที่ดินของสปก.นะคะยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่าล่าสุดเมื่ออ่าเมื่อวันซืนนะคะทางทางทางหัวหน้าชัยวัฒน์เองแล้วก็ทีมพญาเสือแล้วก็ทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะก็ได้มีการอ่า ขออำนาจศาลนะคะเราก็เอานำหมายเนี่ยไปที่บ้านของนายสวรรค์นะคะซึ่งเป็นผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้าของรถแบ็คโฮนะคะที่เข้าไปแผ้วถางป่าในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะซึ่งก็ได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงกันไปแล้วเรียบร้อยเมื่อวันศุกร์นะคะซึ่งวันที่ลงไปเนี่ยก็พบทั้งนายสวรรค์เองแล้วก็ภรรยาของนายสวรรค์เองนะคะก็ได้มีการพูดคุยเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงกันนะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะก็ต้องบอกว่ายังคงต้องติดตามกันแบบยาวๆนะคะเพราะว่าทางอีจันเองเนี่ยเราก็จะค่อยๆเก็บข้อมูลนะคะแล้วก็จะค่อยๆเปิดเผยข้อมูลออกมาต้องซึ่งต้องบอกว่าข้อมูลที่เราสกัดมาเนี่ยก็เป็นข้อมูลจากข้อเท็จจริงที่เราลงพื้นที่นะคะแล้วก็ได้มีการสอบถามจากเจ้าหน้าที่นะคะและที่สำคัญคือเรื่องนี้ยิ่งขุดก็คือยิ่งมีพิรุธยิ่งขุดก็ยิ่งเจอกลิ่นของความไม่ชอบมาพากลต่างๆนะคะและที่สำคัญค่ะเราจะทำเรื่องนี้เป็นซีรีส์นะคะเดี๋ยวรอติดตามกันเลยนะคะว่าซีรีส์จะออกมาเป็นเช่นไรนะคะแต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้ในเรื่องของหลักหมุดสปก.ก็ยังคงต้องมีการพิสูจน์ทราบกันต่อไปว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยหมุดหลักปริศนาของสปก.เนี่ยไปโผล่ในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้อย่างไรและใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะคะในเรื่องนี้แน่นอนว่าทางผอ.ชัยวัฒน์แล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ย จะไม่ยอมให้ใครนะคะเข้ามา มีประโยชน์หรือทำประโยชน์ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นภาพของการให้กำลังใจค่ะของกลุ่มคนที่มาให้กำลังใจท่านผอ.ชัยวัฒน์นะคะก็เดี๋ยวเราก็อำลากันไปด้วยภาพนี้นะคะแล้วก็สามารถติดตามข่าวสารอื่นๆนะคะได้ที่เพจอีจันค่ะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมมาตั้งแต่ต้นไลฟ์นะคะสำหรับไลฟ์นี้ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ